สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องปั่นไฟดีเซลนะครับ ยี่ห้อ Kanto รุ่น เค ที Yama ขีด ดี ห้า ขีด Silent นะครับ ตัวนี้นะครับทำกำลังไฟสูงสุดนะครับ อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ กำลังเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ สิบ แรงม้า ตัวเครื่องนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีตัวประแจให้ สาม ชิ้นนะครับ ตัวไขควง ปลั๊กต่อตัวผู้นะครับ สองอันนะครับ ตัวด้านบนตัวนี้ ตัวด้านบนตัวนี้นะครับ จะเป็นช่องใส่ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ใส่ดีเซลเท่านั้นนะครับ ตัวนี้คือมาตรบอกน้ำมันนะครับ ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ หน้าเครื่องนะครับจะเป็นตัวสวิตช์กุญแจนะครับ ตัวนี้หน้าปัดบอกโวลต์หน้าปัดบอกแอมป์เบรกเกอร์ ขั้วต่อไฟ ดี ซี นะครับ ปลั๊กต่อกาว ฟิวส์นะครับ ปลั๊กเต้าตัวมีสองอันนะครับ แบบกลม เต้าตัวเมีย ตัวนี้นะครับทำไอไฟจะออกที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราเปิดในกล่องให้ดู ในตู้ ในตู้นะครับจะมีแบตเตอรี่ให้หนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็ ช่องตรงนี้นะครับจะเป็นช่องใส่น้ำมันเครื่องนะครับ ต้องใส่น้ำมันเครื่องก่อนการใช้งานทุกครั้งนะครับ
ระวังรถหนูระวังรถ
เดี๋ยวผมจะมาเสียบลงกับตู้เชื่อมให้ดูนะครับ ประกอบใส่ตู้เชื่อม
แซมแซมหลบรถมา
โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ